โอ๊ย เฮ้ย
เฮ้ย มึงเดินอะไรของมึงวะ ไม่เห็นเหรอกูเปิดประตูรถอยู่อ่ะ
คุณนั่นแหละครับ ไม่เห็นเหรอครับว่าคนมันเดินมาเนี่ยทำไมเปิดประตูไม่ดูเลยอ่ะ
นี่ มึงอย่ามายอกย้อน มึงรู้ไหมกูเป็นใคร
แล้วผมจะรู้ไหมล่ะ คุณเป็นใครล่ะ
กูเป็นเศรษฐีในย่านนี้ไง แล้วที่ที่มึงเหยียบอยู่เนี่ย ก็เขตของกู กูแค่สั่งคำเดียวเนี่ยมึงอาจจะไม่มีที่ยืนก็ได้นะเว้ย
โห ผมฟังดูแล้วเนี่ย ดูใหญ่คับฟ้าเลยนะครับ
ก็เออดิวะ กูไม่อยากเสียเวลาคุยคนอย่างมึงแล้วว่ะ ไปดีกว่า อ๋อ แป๊บ กูมีอะไรจะให้มึง เอาไปกินข้าว
อะไรของเขาอะ
สวัสดีค่ะคุณลูกค้า เชิญนั่งด้านในได้เลยนะคะ
นี่ ลูกค้าบ้าอะไรวะ
ขอโทษค่ะ แล้วถ้าคุณไม่ใช่ลูกค้าคุณเป็นใครเหรอคะ
นี่แกนี่มันโง่จริงเลย ราศีจับขนาดเนี้ย ดูไม่ออกเหรอวะ ฉันคือเจ้าของที่นี่
เจ้าของ ขอโทษอีกรอบนะคะพอดีว่าฉันไม่รู้จริงๆอะค่ะฉันเพิ่งมาทำงานใหม่อยู่ที่นี่ยังไงขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
เออก็ได้ หัดอ่อนน้อมถ่อมตนไว้นะ จะได้อยู่ที่นี่ยาวๆ
อ่ะพี่แชมป์มาถึงแล้วเหรอคะ
เพิ่งมาถึงเองจ้ะ
แล้วนี่รู้จักกันแล้วใช่ไหมคะ
รู้จักแล้วแหละ
งั้นเดี๋ยวฉันขอตัวไปรับลูกค้าก่อนนะคะเดี๋ยวคุยกันใหม่ค่ะ
อ้าว อะไรของเขา ทำไมดูแปลกๆค่ะ
โห พาพี่ดูอาณาจักรร้อยล้านหน่อยสิ วันไหนพี่เข้ามาอยู่เนี่ยพี่จะได้เรียนรู้งานไวๆไง
ใจเย็นก่อนสิคะมาถึงเหนื่อยๆอ่ะนั่งพักกินข้าวก่อนเดี๋ยวโปะให้เด็กทำอาหารให้กินที่เนี่ยอาหารอร่อยทุกอย่างเลยค่ะ
อืมก็ได้จ้ะ
งั้นด้านนี้นะคะ โปะสั่งอาหารให้เรียบร้อยแล้วนะคะอีกสักพักก็น่าจะมาแล้วรับรองอร่อยถูกใจแน่ๆค่ะ
ได้จ้ะ <laughs> นี่โป๋ ทำไมร้านเราเนี่ยปล่อยคนจรจัดแบบนี้เข้ามา ฮะ พี่ว่ามันเสียทัศนียภาพของร้านหมดนะพี่ว่าไม่ควรอ่ะ
คืออะไรคะผมไม่เข้าใจ
ก็นั่นไง โป๋รอพี่แป๊บนึงนะเดี๋ยวพี่ไปจัดการก่อน
เดี๋ยวก่อนสิพี่แชมป์เดี๋ยวก่อน
นี่ แกเข้ามาทำไมวะ
คือผม
มึงไม่ต้องพูดเลย มึงเห็นไหม ร้านนี้มีแต่คนรวยๆฮะ แล้วมึงเข้ามาแบบเนี้ย ลูกค้ากูก็หายหมดดิวะ คนอย่างมึงเนี่ยต้องกินข้าวข้างทางนู่นเงินกูก็ให้ไปแล้ว ไม่พอใจอีกเหรอวะ
นี่คุณ ช่วยฟังผมพูดก่อนได้ไหม
นี่แกมาก็ดีแล้ว เอาอันนี้ออกไปจากร้านนี้ สกปรกแบบเนี้ยลูกค้าฉันก็หายหมดสิวะ
คงไม่ได้หรอกค่ะ
ทำไมจะไม่ได้วะฉันสั่งอ๋อ หรือว่าแกอยากโดนไล่ออก
เนี่ยคือพี่ชายฉันเอง
พี่ชาย พี่ชายแล้วไงกูต้องรับรู้ไหม มึงเอามันออกไปเดี๋ยวนี้เลย
ไม่ได้นะ
ทำไมล่ะคุณ ร้านหรูแบบเราเนี่ยต้องรู้ลูกค้าบ้างนะ มันจะได้สมฐานะพวกเราอ่ะ คุณหน้าตาทางสังคมเดี๋ยวนี้มันสำคัญนะ ถ้ามัวแต่ใจดีคนพวกเนี้ย อาณาจักรร้อยล้านของเราจะเป็นยังไง เดี๋ยวผมจัดการมันเอง
ไม่ได้นะ พี่ไม่มีสิทธิ์ทำแบบนี้กับพี่ชายและน้องสาวของฉัน
อะไรนะคุณ น้องสาว พี่ชาย
ครับ ผมเนี่ยเป็นพี่ชายของโป๋แล้วก็มี่เนี่ยน้องสาวของผม ซึ่งเราก็เป็นเจ้าของอาณาจักรนี่ครับ100 ล้าน เพราะแต่คุณเนี่ย มีปัญหาอะไรไหมครับ
<laughs> ผมก็ว่าอยู่ หน้าเหมือนคนในครอบครัวเลยโอ้โหพี่ชายทำไมไม่แนะนำตัวให้ผมรู้จักก่อนล่ะครับ
<coughs> คือ ผมไม่ต้องแนะนำหรอกครับ ผมไม่ชอบปวดใคร ไม่เหมือนกับคุณ
<laughs> ผมหวังว่าคุณพี่ชายคุณน้องสาวคงจะไม่โกรธผมนะครับ ที่ผมทำไปทุกอย่างเนี่ยก็เพื่อปกป้องอาณาจักรของพวกเรานะครับ
เรื่องนี้ผมขอไม่ยุ่งแล้วกันนะครับเพราะว่า มันเป็นเรื่องของน้องสาวผมนะครับ ก็ แล้วแต่โปรดแล้วกัน จะทำอะไรจะเลือกอะไรเนี่ย ก็คิดดีๆเลือกผิดมันก็ผิดถ้าเลือกถูกมันก็ถูกแค่นั้นเอง
แต่ถ้าเป็นหนูเนี่ย หนูคงไม่เอาผู้ชายแบบนี้ไปทำพันหรอกค่ะ
โป๋ ถ้าไงพี่ขอตัวก่อนนะ ไปนี่
นี่ครับ <laughs> โห ต่อไปนี้พวกเราก็สบายแล้ว พี่ชายกับน้องสาวเปิดทางให้เราเรียบร้อยแล้วคุณ โอ้ คุณตบหน้าผมทำไมอะ
หน้าด้าน คนเขาพูดกันขนาดเนี้ย ยังไม่รู้สึกอีกเหรอ นี่พี่คิดจริงๆเหรอ ว่าฉันจะเอาคนที่ทำนิสัยซามกับครอบครัวตัวเองอะ มาเป็นคนในครอบครัว คนที่ชอบคุยโมโอ้อวดอย่างพี่เนี่ย ไม่สมควรเกิดมาเป็นคนด้วยซ้ำ ออกไปจากพื้นที่ของฉันเลย
คุณ ใจเย็นๆก่อนนะคุณนะ <laughs> ใจเย็นก่อนนะ
จะออกไปดีๆ หรือจะให้คนลากตัวออกไป โอ๊ต จัดการลากตัวมันออกไป
โป๊ใจเย็นก่อนโป๊โอ้ โอ้ โอ้ โอ้ย